ครับสวัสดีครับ ก็วันนี้วันที่หก หกพฤษภาครับ ก็พอดีได้กลับบ้านครับ ก็มาดู ป่าฉำฉา ก็หลังจากที่เราไถไปแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ฝนยังไม่มา ถ้าฝนมาเราก็จะมาปรับพื้นให้เรียบ ก็ดูจาก มันก็จะแตกต่างกับรอบที่แล้วเนาะเนี่ยมันจะดูแบบ ต้นมันจะสมบูรณ์ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่มันเสียดายที่ฝนมัน ยังไม่มา ก็เดี๋ยวรอฝนมันอาจจะร่มรื่นแต่เรามาตอนเย็นแล้วนะครับ ใบ ก้ามปูหรือน้ำฉาเนี่ยเหมือนเขาจะนอนแล้วเขาเริ่มหลับกันแล้วเขาจะไม่แผ่ออก ถ้าจะแผ่ก็ต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าสายๆถ้าดูจากด้านหลังมองไปไกลๆนี่ก็ก็โอเคอยู่นะตอนนี้มันก็ถือว่า ระดับหนึ่งแล้ว ก็เหลือชายล่างก็ ก็เริ่มเริ่มจะไล่ทันแล้ว คงจะน่าจะลอยกับฝนเนี่ยน่าจะไล่ทัน แต่ต้นที่ซ่อมก็คงจะไม่ทันจะช้าช้ากว่าเขาหน่อย เนี่ยนี่ใบ รอบล่าสุดที่ร่วงที่ร่วงหมดต้นเลย ร่วงก่อนหน้านี้เราไถกบไปแล้ว เห็นฝักเห็นฝักว่าฝักมันก็มี ฝักนี่เขาว่าก็ไปให้แพะกินหรือวัวก็ได้นะมันหวานเขาบอกว่าชอบ เดี๋ยวอนาคตเราอาจจะเก็บแล้วก็อาจจะเก็บไปขาย แต่สิ้น สิ้นปีนี้เราได้กวาดแน่นอนดูจากทรงแล้วดูหลังจากทำพื้นให้เรียบนะเราจะได้กวาดแล้ว สามปียังไม่เต็มเนาะก็มิถุนาหน้าเนี้ยเราจะครบสามปีคิดว่าสี่ปี ด้านในเนี้ยคงจะแบบพุ่มชนกันห้าปีนี้น่าจะแน่นเลย น่าจะแทบไม่เจอแดดแล้ว ก็ ดูจากสภาพแวดล้อมแล้วก็ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับก็ ต้นก็ถือว่าสมบูรณ์ดี ก็เดี๋ยวสิ้นปีนี้เราก็จะได้เก็บกวาดแน่นอน เดี๋ยวฝนลงมารอบนี้เราจะทำพื้นให้เรียบแล้วก็เอารถวิ่งด้านในเนี้ยให้มันแน่นมับ นี้ก็ใบร่วงล่าสุดเนาะก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ตอนนี้มันผัดใบไปหมดแล้ว ถ้าเดี๋ยวจะร่วงอีกทีก็เดือนอะไรนะเดือน
พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกานะเดือนพฤศจิกาก็จะร่วง แล้วก็ช่วงผัดใบใหญ่ ก่อนเข้าหนาวนะให้ผัดใบอ่ะอ่า ดูแล้วก็สบายตาจังเลย เหลือพื้นด้านล่างหญ้าก็ยังมีขึ้นให้อยู่ แต่ช่วงนี้ยังขึ้นไม่เยอะเพราะว่ามันเจอแล้งผ่านเมษาเนาะ จากที่เราไถไว้มันก็ไม่ค่อยขึ้นเลยขึ้นมันก็ถือว่า ไม่สูง แต่ถ้าวันไหนที่ฝนมันมาแล้วมันจะดูชุ่มชื่นกว่านี้หน่อยอันนี้มันก็ยังถือว่ามัน แล้วยิ่งมาดูตอนเย็นเนี่ยมันนอนกันหมดแล้วมันหลับแล้วใบเริ่มลู่ลงหมดแล้ว แต่มาจากต้นก็ดูเลยแล้วก็ ปีที่สามเนี่ยก็ดูแบบเป็น เริ่มจะหนาแน่นทรงแน่น อันนี้ก็ ไม่ได้แปดคูณแปดเป๊ะเนาะตอนที่ปลูกก็ถือว่าได้ระดับหนึ่ง มีทั้งหกเจ็ด เพราะตอนนั้นเราขุดมือเองแล้วขุดไม่ไหวจริงๆเลยอาจจะต้องขยับหนีดินที่เราต้องขุด อาจจะไม่ตรงสักเท่าไหร่แต่ก็ดูทรงสวยอยู่ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ไฟไหม้รอบที่แล้วไม่รู้ว่ามันแตกหรือยังเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน ครับนี่ก็เดี๋ยวเรานี่ก็มาดูด้านบนเนาะที่คลิปที่แล้วที่เราโดนไฟไหม้สิบสามต้น ก็ต้นนี้ก็ดูแล้วน่าจะ ไม่แตกแล้วเพราะต้นอื่นที่ที่ที่โดนไฟอย่างต้นโน้น ต้นโน้นก็แตกคอแตกคอดินเนาะต้นต้นแม่มันอ่ะก็แห้งตายไปแล้วล่ะ ก็รวมถึงตรงหัวมุมนี้ เราคงต้องซ่อม เพราะว่า มันไม่ น่าจะมันชะงักอ่ะ ต้นอื่นก็ก็แตกก็จริงแต่ก็มันก็ชะงักนะมันก็มียอดที่มันแห้งไปแล้ว แต่ดีที่มันยังรอดเดี๋ยวมันเจอฝนมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้หน่อย แต่ต้นเนี้ย ไม่แตกแล้วดูทรงแล้วต้องซ่อมตายแน่นอน อย่างต้นนี้ก็แตกแตกคอดินเนาะตัวเนี่ยต้นเมนมันก็แห้งไปแล้ว เดี๋ยวเราดูอีกทีว่าเราจะ เอามาปลูกประคองอีกสักต้นไหมหรือเดี๋ยวดูก่อน อยู่ด้านในด้านในนั้นก็แห้งหมดเลยต้นที่โดนสิบกว่าต้นนะ ส่วนไอ้ต้นโน้นที่มัน มันโดนไม่หมดโดนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สบายหน่อยมันก็ไม่ค่อยแห้งกับเขาแต่ต้นเนี้ยแห้งหมดเลย โชคดีที่มันยังแตกเนาะมันยังแค่นั้น เราคงต้องมาตัดกิ่งแห้งๆนี่ออก เพราะมันไม่มีน้ำเลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราต้องมาแต่งให้มันหน่อย เดี๋ยวรอฝนลงสักรอบหนึ่ง มันไม่ตายก็จริงอ่ะแต่มันก็ชะงักครับ มันก็อาจจะสักระยะหนึ่งอ่ะแบบกิ่งมันแห้งไปแล้ว กิ่งมันก็จะแห้ง แต่มันก็จะดูแบบ ไม่ค่อยน่าหน่อยเพราะตอนนี้มันใบมันนอนแล้วมันก็จะดูแบบ เหมือนมันไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเนาะ โดนหน่อยก็หักหมดแล้ว อันนี้มันก็ ผุหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องมา เราต้องมาแต่งให้มัน พวกมันกินด้วยเลย
มันไม่โดนนะมันไม่มันไม่มันโดนฝนครั้งเดียวเองอะตั้งแต่ไฟไหม้อะ แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยโดนฝนอีกเลย มันก็ต้องแย่
มันมันมันแตกก็จริงนะแต่ว่า กิ่งกิ่งเมนมันอะ กิ่งหลักมันมันแห้ง ตรงนี้มันเขียวก็จริง
เหมือนมันไม่มีน้ำ หล่อเลี้ยง
ดูอีกเดี๋ยวดูอีกทีดูฝนลงมาช่วยมัน เนี่ยดูว่าเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะเป็นแค่ผิวอยู่ด้านบนหน่อยเดียวเองข้างล่างนี่แห้งไปหมดแต่มันใบมันมีใบเนาะ
อืม
อาจจะต้องรอฝนลงช่วยมันอ่ะ กว่าจะปรับสภาพต้นมันได้
ชะงักเลยเนาะ
มันมีน้ำเลี้ยงแค่ครึ่งเดียวเหมือนโดนในคล้ายมอด มอดมอดมอดกินเลย มันจะ ผุผุครึ่งนึง ที่มีน้ำเลี้ยงมันก็ มีกิ่งขึ้นมาได้แต่พวกเนี้ยผุหมดเลยเนี่ยโดนไปแค่เนี่ยเหมือนมอดเลย เจาะหมดเลย ก็ถือว่าไม่ดีอ่ะถือว่าไม่สมบูรณ์
อืมต้นนี้ก็แย่นะ
เหมือนกันคล้ายๆกันเพราะว่ามัน มันแห้งแล้วน้ำเลี้ยงมันไม่มีแล้วอันนี้ดึงก็น่าจะหักเลย
อืมโอ้โห
นี่ใช้โดนมอดกินเลย
ต้องใช้
ตัด
เลื่อยตัด
เดี๋ยวมุมนี้ก็คงต้องซ่อมละถึงมันมันมันไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันถึงจะแตกคอดินก็จริงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาซ่อมดีกว่า แล้วก็ซ่อมข้างๆมันนี่แหละ ตัวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว
อืม ต้นต้นนั้นก็
ซ่อม
อืม
อาจจะใส่หมดเลยหนึ่งสองสามสามต้นเนี้ยอาจจะใส่ประคองไป
แต่ต้นเนี้ยแน่นอน
เราต้องใส่สามต้นเนี้ยฝนลงเราก็คงต้องใส่ไปเลย ถ้ามันแตกก็อาจจะปล่อยไว้คู่ แต่ดูจากอย่างนี้ถ้าซ่อมแล้วน่าจะไวกว่า ก็ครับก็ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวช่วงปรับพื้นเราฝนลงเดี๋ยวมาดูอีกที มันจะไม่เป็นอย่างนี้ละเราจะปรับให้มันเรียบแล้วสิ้นปีเราก็จะได้กวาดแล้ว ครับสวัสดีครับ ถ้ากลางวันน่าจะ ดูสวยเนาะใบมันแล้วเนาะ
ใช่
ออกดอกแล้วเนี่ย ออกดอกใหม่ มันก็กิ่งเยอะอยู่ ต้องเอา ตัวชักตัดกิ่งมาตัด